สุดยอด 11 ศิลปินแห่งประวัติศาสตร์เพลงลูกกรุงเตรียมรวมตัวกันมาย้อนวันวานขับกล่อมบทเพลงอันไพเราะในคอนเสิร์ตยอดเพชร 11 กะรัตวันที่ 16 และ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ ส่งมอบความสุขส่งท้ายปี 2566 เป็นของขวัญให้คนที่คุณรักกับคอนเสิร์ตยอดเพชร 11 กะรัตคอนเสิร์ตที่รวมสุดยอดตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน 3 ทศวรรษพบกับวินัย พันธุรักษ์ วิชัย ปุญญะยันต์ วิรัช อยู่ถาวร สุดา ชื่นบาน ฉันทนา กิติยพันธ์ จินตนา สุขสถิตย์ รุ่งฤดี แพ่งผ่องใส จิตติมา เจือใจ ศรวณี โพธิเทศ อุมาพร บัวพึ่ง และชมพู ฟรุตตี้ ที่มาพร้อมเพลงดังในอดีต อาทิ รำวงดาวพระศุกร์ ชื่นชีวิต จับมือกันไว้ และอื่นๆรวม 30 กว่าเพลง จัดแสดง 2 รอบในวันเสาร์ที่ 16 และวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 ณ โรงละคร M Theatre ถนนเพชรบุรี เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือ www.thaiticketmajor.com บัตรราคา 800 1,800 2,500 3,000 3,500 บาท รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ